พระเจ้านะคะ วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เรามาหาพระเจ้าด้วยหัวใจที่ถ่อมใจของเราลงนะคะ ถึงเราจะเป็นสถานนมัสการเพียงเล็กน้อย แต่เราเชื่อว่าพระองค์จะยกสถานที่นี้ให้ยิ่งใหญ่เหมือนพระนามของพระองค์นะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องคะข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องนะคะ ผู้ที่ พี่น้องที่ยังหลงหายที่ยังไม่กลับเข้ามาขอหนุนใจนะคะ วันเวลามันผ่านไปรวดเร็วนะพี่น้อง เราอย่าให้เวลามันผ่านไป อย่าให้มารมันพราก ชีวิตของเราออกจากทางพระองค์นะคะ ให้เรากลับมานะคะ กลับมาหาพระเจ้ากลับมาหาพ่อของเรานะคะ กลับมานะพี่น้อง มารับใช้ร่วมกันนะคะ มารับใช้ร่วมกันและทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าจะ เป็นคนเลี้ยงดูเป็น พระพรที่จะลงหลั่งไหลสู่ครอบครัวของเรานะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งปันพระพรนะคะ ที่พี่น้องได้รับการอวยพร อย่างน้อยเราก็มีชีวิตและลมหายใจได้ยืนได้อยู่ตรงนี้นะพี่น้องก็เป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ที่มาจากพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้ข้าพเจ้าก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแล้วนะคะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ พระพร คุณพ่อประสิทธิ์นะคะ ขอบคุณพระเจ้า ถ้าพระเจ้าทำมันง่ายนะพี่น้อง ถ้าเราทำมันยากจริงๆ เหมือนพระเจ้าจัดสรรจัดเตรียมพระเจ้าที่ พร้อมที่จะยกเราขึ้นนะพี่น้อง เพื่อถวายเกียรติพระองค์ เพื่อให้ผู้คนมากมายที่เขายังมองเรา นี่เหรอลูกพระเจ้าอย่างเงี้ย วันนี้เขาจะพูดว่าพระเจ้าคือยิ่งใหญ่แท้ เราอยากได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับยานพาหนะคันใหม่ที่ให้เราแบบ ดูโก้หรูนะคะเหมือนพระนามของพระองค์ยิ่งใหญ่นะคะให้เรามีสง่าราศีแต่รถคันเก่าก็ง่ายนะพี่น้องถ้าพระเจ้าทำมีคนมาถาม ซื้อไปเลยนะพี่น้อง นะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระเจ้าจัดสรรจัดเตรียมวางชีวิตของเราไว้แล้ว อย่ากลัวที่จะรับใช้นะคะพี่น้อง อย่ากลัว ออกมารับใช้นะคะ อาจารย์ใช้เราทำอะไรเราทำเลยนะพี่น้อง เราอย่ากลัวว่าเราทำไม่ได้นะคะ ข้าพเจ้าก็ไม่เคยว่าข้าพเจ้าจะมายืนถือไมค์พูดอย่างนี้ได้นะคะ เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันและเติบโตไปด้วยกันนะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับพระพรที่พระเจ้าเตรียมให้กับครอบครัวของข้าพเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรนะคะ เชิญคุณพ่อประสิทธิ์นะคะ ที่จะแบ่งปันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เอาไปใส่ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าการรับพระพรฮาเลลูยาขอบคุณพ เจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิแบ่งปันพระพรให้พี่น้องฟังเอาเสียภาษาบ้านเฮาเนาะ มันก็จวดเด้เนาะพี่น้องแม่นไหมเนาะ ขอบคุณพระเจ้า เสียงดังมาเนาะ พี่น้องคือ ผมมารับใช้ที่ผมรู้สึกว่า ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะผมหูจักหลายสิ่งหลายอย่างแต่ก่อนผมเชื่อพระเจ้าเองผมเองยังขาดความรู้ความเข้าใจเชื่อบ่พี่น้องหลายปีที่ผมไปติดตามไปที่อื่นนะไปคริสตจักรอื่นส่วนมาก หลายคนอาจจะแสวงหา แบบว่าคริสตจักรแบบมีฤทธิ์เดชหรือหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มาแสวงหาพระพรพี่น้อง เฮาลืมไปว่าเฮาลืมแสวงหาพระเจ้าก่อน ส่วนใหญ่คนเฮาส่วนมากคนเฮาสิแสวงหาพระพรแสวงหาฤทธิ์เดชแสวงการต้องการว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ตอบสนองเจ้าของ จริงๆแล้วบ่แม่นพี่น้องเราต้องแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมทุกอย่างให้ ในพระคำมันบอกไว้ชัดเจนเฮาจะหลงประเด็นพี่น้อง พระเจ้าเฮายิ่งใหญ่อยู่แล้ว เพียงแต่เพียงว่าเพิ่นบอกเฮาว่าเฮาต้องเฮ็ดตามน้ำพระทัยเพิ่น เพิ่นจังสิเพิ่มเติมให้เฮา ขอบคุณพระเจ้า ที่นี่พระพรพี่น้องผมมาอยู่นี่ผมได้พระพรหลายๆอันดับแรกที่แรกผมได้พระพรผมก็ได้รถคันนั้นล่ะ ขี่มา มือที่ขึ้นเสายกเสาที่แรก ก็ได้พระพร ขอบคุณพระเจ้าพอหลังๆมาปีนี้พี่น้องก็มาได้พระพรซาเล้ง คือคันเก่าได้ขายออกไปแล้วได้คันใหม่เข้ามา ได้คันใหม่มาก่อนแล้วก็ขายคันเก่าออกไปฮาเลลูยาสุดท้ายล่าสุดพี่น้องเมื่อวานนี้ได้เงินแสน บ่ได้คุยบอกเรื่องพระพรให้ฟัง ขอบคุณพระเจ้า ถ้าพระเจ้าจะให้มันไม่ยากเลยพี่น้องเราอย่าไปกระวนกระวายอาชีพเฮาก็เห็นงานเฮาทำมาหากินเขาได้อยู่แล้วรายได้กรีดยางคนทำนามันต้องจ่ายเงินใช่ไหมพี่น้องแต่เรามีรายได้เสริมหาทางอื่นเสริมเขาบ่ได้ไปคดไปโกงไผพี่น้องเราทำงานด้วยความสัตย์ซื่อ แต่พระเจ้าเห็นว่าเราสัตย์ซื่อพระเจ้าพระองค์ทรงเพิ่มเติมให้กับครอบครัวของเรา อาเมนขอบคุณพระเจ้าเนาะ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้โอ้ดีใจพี่น้องพระเจ้ายิ่งใหญ่ เราบ่แม่นว่า เราเชื่อพระเจ้าเราก็ไปคนข้างบ้านรู้ว่าเราเป็นลูกพระเจ้าด้วยพี่น้อง เราต้องมองเห็นให้เขาเห็นว่านี่ล่ะลูกพระเจ้าเป็นยิ่งใหญ่บ่ลูกพระเจ้ายิ่งใหญ่ ว่าขอบคุณพระเจ้าถ้าบ่มาทางพระเจ้าเราสิไปทางไหนพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ก็ โอ้จักสิว่าจังไดพี่น้องจักสิอธิบายยังไงนะมันอธิบายบ่ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเยซูฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระพรพระเจ้าง่ายนะพี่น้องถ้าพระเจ้าทำนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าทำตามเนื้อหนังของเรานะคะให้เรามารับใช้พระเจ้า แล้วทุกอย่างพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้นะคะ ที่จริงอ่ะ เงินแสนอ่ะ เราหาได้นะพี่น้องแต่เราไม่เห็นตัวเงินเป็นก้อนจริงๆนะคะข้าพเจ้าก็เคยหาแต่เราไม่เคยเห็นเป็นก้อนนะคะขอบคุณพระเจ้าวันนั้นก็พระเจ้าอวยพรให้เราใน120,000นะคะที่จริงเป็น 147,000แต่เราก็แบ่งให้อีกคนนึงนะคะแค่เขายกโทรศัพท์ นิดเดียวเขาได้เงินไป
27,000
27,000เลยนะคะวันนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรนะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าจะมีอีกนะคะขอก็ พระเจ้าเตรียมไว้นะคะแต่ให้เรารับใช้ก่อนทำงานให้พระเจ้าก่อนแล้วพี่น้องพระเจ้าก็จะให้เรานะคะขอบคุณสำหรับพระพรในวันนี้นะคะให้เราที่จะเติบโตและเป็นพระพรต่อกันและกันนะคะเหมือนสามัคคีธรรมในที่อุดรค่ะเชิญนะคะมีพระพรขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ฮาเลลูยาที่จริงแล้ว ผมก็มีพระพรแต่ผมอยากจะเสริมพระพรของ ครอบครัวนี้ของครอบครัวพ่อประเสริฐเพราะในสัปดาห์วันนั้นที่ผมอธิษฐานพระเจ้าบอกพระเจ้าจะทำการภายใน3สัปดาห์ แต่นี่ยังไม่ถึง3สัปดาห์เลยพี่น้อง เอเมนไหมครับ
2 สัปดาห์
ครับ2สัปดาห์ เอเมนไหมครับ
แม่น
นั้นพี่น้องเมื่อพี่น้องอธิษฐานขออะไรจากพระเจ้าให้พี่น้องเชื่อและต่อสู้ ผมก็เหมือนกัน นะครับผมเองกับภรรยาเชื่อพระเจ้าและผมมาอยู่ที่นี่เนี่ยมารักษาตัวและพระเจ้าให้มารักษาตัว ในสัปดาห์ที่แล้ว ก็ได้ไปกับอาจารย์ไปที่หาเนาะ แต่พอกลับมาก็เจอคำพูดที่ไม่ดีจากพ่อแม่ เพราะเราเป็นคริสเตียน เราก็ต้องอธิษฐาน แต่ผมเป็นคนอธิษฐานเบาไม่เป็น ผมเคยอธิษฐานเบา <laughs> แต่มันไม่ได้ก็รู้สึกว่าถ้าเราอยู่มันเกิดการต่อสู้แน่นอน เราจะไปอยู่ไหนแต่พระเจ้ามีแผนการ พระเจ้ามีแผนการที่ดีมากสำหรับผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์ไม่ปล่อยให้ผู้รับใช้ของพระองค์นั้น ยากลำบาก เอเมนไหมครับ เอเมนไหมครับ
แม่น
ลูกของพระเจ้าคนใหม่ <laughs> นะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสถานที่ที่พัก เชื่อว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมและก็ขอบคุณสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านแห่งพระพร และขอบคุณสำหรับผู้นำอาจารย์สัญชัยเป็นผู้นำที่ใจกว้างขวาง เป็นผู้นำที่ไม่ได้ มองผลประโยชน์ของลูกของตัวเองแต่มองผลประโยชน์ของลูกแกะ มองผลประโยชน์การงานของพระเจ้า ชีวิตครอบครัวของท่านเลยเจริญขึ้นใช่ไหมแม่นงกับพ่อไทยเนี่ยโอ้โหรับทรัพย์ไม่รู้รับยังไง <laughs> ขอบคุณพระเจ้าอยากให้ภรรยาเขามาแบ่งปันหน่อยว่าวันที่เขามา กวาดโบสถ์ในวันเสาร์นั้นน่ะ พระเจ้าพูดอะไรกับเขา นะเอเมนไหมครับ เอเมนครับเชิญครับ ยิ้มแบบสดใสมาก <laughs>
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้ววันเสาร์ที่ 9อะค่ะ มาทำความสะอาด ก็มาเก็บของให้หมดเลย พระเจ้าให้มาทำคนเดียวก็มาทำให้หมด แล้วพระเจ้าก็พูดว่า เจ้าอะจะได้มานอนอยู่ตรงนี้นะ หนูก็เถียงพระเจ้า ลูกจะมานอนตรงนี้ได้ไง ห้องก็ไม่มีน้ำอะไรก็ไม่มี แล้วเจ้าจะต้องมาอธิษฐานที่นี่ที่บ้านอธิษฐานไม่ได้แล้ว พระเจ้าบอกงี้ <laughs> มาจากนู่น ยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย แม่สามีกับพ่อสามีก็พูด หันมาเก็บของเต็มรถแล้ว อ้าว ไม่กินข้าวเหรอ ทำกับข้าวอยู่ระวังไม่ได้แล้ว ก็มานั่งกินอยู่ตรงนี้กับแม่ลุงนั่นแหละตอนมืดๆ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้บ้านหลังใหม่ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าก็บอกว่า เราอ่ะให้เจ้าไปนอนอธิษฐานที่ป่า เจ้าก็ยังไปเลย ทำไมเจ้าจะมาอธิษฐานตรงนี้ไม่ได้อ่ะ ก็เถียงกับพระเจ้าอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็ขอหนุนใจว่าเวลาเราเจอความยากลำบาก เราก็ยังแสวงหาพระเจ้า เวลาพระเจ้าอวยพระพรเรา เราก็แสวงหาพระเจ้าเหมือนกันค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่แบบพระเจ้าสอนหนูอย่างแบบหนักมากเลย <laughs> แบบไปทุกที่ที่พระเจ้าต้องให้ทำก็คือพระเจ้าให้ทำก็ต้องทำอ่ะ <laughs> ขัดไม่ได้ค่ะ ทั้งที่ใจเราไม่อยากจะทำเลยแต่ว่า ต้องทำ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าก็พระเจ้าให้ของประทานด้านปฏิบัตินะพี่น้อง อยู่ข้างบ้านก็ สองครอบครัวนะพี่น้องที่ไปจากภูสิงห์ข้าพเจ้าก็หางานหาการให้เขาทำ มีรายได้ทั้งสองครอบครัวนะพี่น้องและก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะเรา เหมือนรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ตอนเย็นเขาทำกับข้าวเขาก็มาส่งนะป้าแกงป้าแกงกับข้าวอย่างเนี้ยเขาก็มาส่งนะร้อนๆจะได้กิน เหนื่อยๆพวกนี้ขอบคุณพระเจ้านะคะเราก็อธิษฐานว่า วันหนึ่งเขาก็จะได้มานมัสการที่นี่นะคะเพราะทุกวันเวลาเป็นของพระเจ้านะคะเหมือนข้าพเจ้าเนี่ยก็พระพรเราต้องผ่านการทดสอบจากพระเจ้าก่อนนะคะข้าพเจ้าก็โดนมาเยอะน้องอาร์ตก็เกือบตาบอด ป้าเอิบก็มาอยู่ด้วย 7-8 เดือนก็สุดท้ายก็อาเพนก็มาอีกนะพี่น้องแล้วก็ การปฏิบัติการรับใช้พี่น้องเราต้องมีหัวใจแบบ เหมือนเราอยากทำจริงๆนะพี่น้องข้าพเจ้าเนี่ยไม่รู้ยังไงถ้าพี่น้องไม่มีงานทำข้าพเจ้า เหมือนพระเจ้าใช้เราให้รู้จักกับคนโน้นคนนี้เราก็ไปถามไปหาเพื่อจะเพิ่มพูนรายได้ให้เขามีกินมีใช้ให้เขาอยู่แบบ มีงานทำนะคะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าให้กับของประทานด้า การปฏิบัตินะคะก็ให้พระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะที่เข้ามาแสวงหาพระเจ้าเพราะเราเรียนเรื่องพระเจ้าเราเป็นลูกพระเจ้าเราก็ต้องมีพระเจ้านะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าที่นี่ใช่ไหมคะ คุณยายว่าคนสวยประจำโบสถ์ของเรานะคะสวยสวยมากนะคะสวย สวยจริงๆนะคะสาวๆก็สวยนะคะเนี่ยสวยมากเลยล่ะดูเนี่ยอุ้ย เดี๋ยวจะขอแบ่งมาใส่บ้างนะคะเนี่ยเหลืองๆเนี่ย
สายทางเคย พี่น้อง
คนสวย
สวัสดีจ้าพี่น้อง เป็นจังไดมันได้ยินบ่นี่
ได้ยินอยู่แม่ได้ยินอยู่
คือส่งบ่ได้ยินแท้
คนบอกว่ายินแต่ว่าคนฟังได้ยินอยู่
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า วังวัน ไว้ เว้าเรื่องส่วนตัว วันหยังวันที่เท่าไหร่ล่ะ13ประมาณนี้บ่ ยายล้มแหม ยายล้มในห้องน้ำยายล้มกลางห้องน้ำบ่แม่นในห้องน้ำมันมื่นจวดเลยว่ะ โอ้ยขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ายกหัวไว้บ่ได้ฟาดพื้น คันแม่นลงทางแขนก็แม่นแขนหักประมาณนี้ นั่นผู้ยายล้มแล้วผมก็แล่นมาโจมขึ้นให้ ยกขึ้นก็นั่งอยู่หั่นจนว่า โอ้ยโดนเติบจังค่อยย่างไปได้ย่างบ่ได้อยู่2มื้อพี่น้อง อธิษฐานพระเจ้าช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย พระเจ้า โอ้ยยิ่งใหญ่จริงๆพี่น้อง พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าฮับผู้ขาไว้บ่ให้ฟาดพื้นนะ บ่ให้ศอกลงน้ำให้งอลงก่อน เก่งมา นั่งคดจ่องงองนั่งเลยบ่ได้นอนนะ ขอบคุณพระเจ้าอีหลีโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าบ่มีหยังเฮาก็ขอพี่น้อง ขอจากพระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณเคลื่อนตามน้ำพระทัย ขอพระสิริล้นเหนือเรา ขอพระคริสต์ประทานเสรีภาพแก่เรา ขอพระสิริล้นในเรา ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องที่มาจากพระองค์นะคะมีไหมคะ มีไหมคะถ้าไม่มีเราจะถวายทรัพย์นะคะเพราะ เราจะได้ถวายเกียรติพระองค์ในการ ถวายในความสัตย์ซื่อที่มาจากพระองค์มีไหม พระเจ้านะคะ
อ่า
ขอบคุณพระเจ้า <coughs> คือผม ได้ไปอบรม อยู่อำเภอกันทรลักษ์ ปางควายแดง เพราะว่า พวก ราชการพวกทหาร ผมได้อบรมร่วมอยู่ทับทิมสยาม เขาเลยให้ผมไปอยู่2 มื้อ ครับไปอบรม โอ้ขอบคุณพระเจ้า ก็ดีอยู่ บ่ได้เสียค่ามันค่ารถค่าเรือดอกเขามารับไปเลย คือว่า ผม มีโครงการ เป็นหมอพื้นบ้านของอำเภอภูสิงห์ เขาเลยมาตามไปเลย นี่แหละครับ เขาไปเห็นคนเป็นโรคนั่นโรคนี้เขาก็ว่าเขาดีจากที่นั่นที่นี่เขาก็เลย มาตามผมไปเลย ไปอบรม เขาก็มีโครงการ ของพวกราชการของเขา ขอขอบคุณพระเจ้านะครับเด้อ ครับพระบิดา
ชีวิตเราพระเจ้า พี่น้องช่วยกันร้องเพลงนี้นะใครร้องได้ เพลงโลดเต้นประจำความ
พระเจ้า
เรา พระเยซู
ก็ช่าง
พระองค์ทรงใช้พระทัยพวกเรา ความซึมเศร้าพวกเราหายไป
เอเมนเอเมนเอเมนพี่น้องเราจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับทรัพย์
ขอบ คุณพระเจ้าสำหรับทรัพย์ครับ
เอเมนพี่น้องเรายื่นมือมาที่ทรัพย์ด้วยกันขอให้ทรัพย์นี้เพิ่มพูนขึ้นและขอให้กระเป๋าพี่น้องเพิ่มพูนขึ้นด้วยเอเมนฮาเลลูยาเราเชื่อด้วยกันสาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณที่ทรงเลี้ยงดูเราอวยพรเราขอบพระคุณที่ทรงประทานความสัตย์ซื่อให้กับเราที่เราจะมีใจที่ถ่อมลงเชื่อฟังพระองค์ขอพระองค์อวยพรทรัพย์นี้ที่จะแปลเปลี่ยนเป็นดวงวิญญาณของคนเพิ่มพูนเพิ่มพูนเพิ่มพูนขอให้กระเป๋าพี่น้องเพิ่มพูนขึ้นพระพรจากสวรรค์เป็นดินสวรรค์มาตั้งอยู่ทรัพย์ใหม่เข้ามาทรัพย์เก่ายังมีอยู่ขอพระคุณพระองค์อวยพระพรเราชีวิตจำเริญขึ้นในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
อาเมน ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
พี่น้องพูดด้วยกันฟื้นฟูฟื้นฟู
ฟื้นฟูฟื้นฟู
บอกคนข้างๆหน่อยว่าฟื้นฟูฟื้นฟู ฮาเลลูยาชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้างเอเมนไหมครับ เราเชื่อว่าวันนี้เรามาเนี่ย เพื่อเรารับการเสริมสร้างใหม่โดยพระเจ้าพี่น้องข้าพเจ้าจะเทศนาพระธรรมเอเฟซัสต่อเนื่องให้จบเป็นลำดับ พี่น้องเคยถ้าพี่น้องกลับไปพี่น้องถ้าจะฟังให้เข้าใจได้มากขึ้น หนุนใจพี่น้องอ่านพระธรรมเอเฟซัสหลายๆรอบ และอะไรก็ตามที่กล่าวถึงในเมืองเอเฟซัสพี่น้องก็ลองไปค้นดูว่าเอเฟซัสนั้นเป็นอย่างไร อย่างที่บอกว่าเอเฟซัสมีอะไร เอเฟซัสมีอะไรบ้าง นะครับ เอเฟซัสอาจารย์เปาโลกล่าวถึงคนในเอเฟซัสว่าเป็นเหมือนใครครับ จำได้ไหม สัตว์ป่า และในเมืองเอเฟซัสเป็นเมืองที่มีตำรามากมายที่ผู้เชื่อกลับใจแล้วเขาเผาทิ้ง มูลค่าหลายหมื่นใช่ไหมครับเดนาริอันในสมัยนั้น แล้วก็มีรูปเคารพเยอะแยะ มีเนื้อหนังกระดาษเกลื่อน เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในเอเฟซัสคือมีความแตกแยก ทั้งในเมืองและในคริสตจักร ฮาเลลูยา ฉะนั้นคำเทศน์คำสอนพระคำพระเจ้าที่จะมาถึง ในเอเฟซัส ก็จะหนุนใจเราทุกคนในการที่จะ เรียกว่า รับการสร้างเพื่อเราทั้งหลายจะ อยู่ในอะไรครับ อยู่ใน การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน